ครับผม วันนี้ก็เราก็กลับมากับ เอ วี เอ นะครับผม Special นะครับ
ไม่กลับครับหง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 งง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 
งั้น เปิมออกเปิมออกเลยเปิมออก
ฮะ ออกอะไรเหรอ อะไรพี่อ้ำ
จะเขาจะเล่น สี่สี่ กันเปิมออกก่อน
โอ้
ไม่เป็นไร
เซ็ง อะไรอะฮะฮะ
ไปไปฝึกเล่นห้อง beginner zone ก่อนไป
ไม่ยุติธรรม
ไปฝึกเล่นก่อนอันนี้มัน war clan
เอาละนี่ก็กลับมานะครับสำหรับ เอ วี เอ นะครับ คราวนี้เราก็จะมาในระบบ War Clan นะครับผม
ฮะจริงเหรอ ไม่นะ
รับคาลิเบอร์ดีกว่าตัว
อ่าเราก็จะมาทดสอบอ่ากด ready นะครับผม
พี่อ้ำวอลแคนรับมากกว่าห้าไม่ได้เหรอ
เป้า ไอ้นี่วะพายุมันอีกทีมมีสี่ไง เข้าใจปะ
โอเค
เราก็จะไม่รู้นะครับว่าเราจะแพ้ชนะหรืออะไรยังไงนะครับผม
ออกก่อนได้ไหมแล้วให้พายุเข้าแทน
ผมว่าแพ้ครับ
<laughs>
เฮ้ยมันเหมือนเหมือนกันนะเว้ย
ไม่ต้องเลย
เอาจริงใช่ไหม
เอาละเรา
จ่าและมิ
พูดไป
ก็จะมา สี่สี่นะครับผม
จ่าและมิเลส
เรากดทีมแล้ว
งั้นออกนะ
อย่าดิผม
เอ้ย
เฮ้ย ใครจะลง
เอ้ย
ใครจะลงแทน
ปื้มไง
ปื้มจะลงแทนภูมิอ่ะ
อ่ะ
เอาไหมล่ะจะเอาก็เอา
ไหวเหรอ ไหวเหรอ
ดูอีกทีมก่อน
ฝั่งนู้นเขามีสี่คนเอง เอางี้ใครจะลงเอาให้แน่ แล้วออกไปเลยหนึ่งคน
ปึ๊บออกไปแล้ว
เออไอ้ภูมิลง
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ปื้มไปไอ้นี่ก่อนดิ ไปฝึกห้อง beginner zone ก่อนอะ
เออปื้มฝึกก่อนปื้มฝึกก่อน
กำลังกำลังไปกำลังไป
โอแช
กด ready ไงอะ
เอา
เรากดให้แล้วครับ leader สั่งทีเดียวครับ
เฮ้ยกูเข้าเฟซไม่ได้ขอรีเครื่องแป๊บหนึ่ง
ยังเป็นห่วง
เฟซมันสำคัญกับเกมนะเว้ย
นี่ครับคนนี้อะ
มันขึ้นอยู่กับว่าใครคุยด้วยเว้ยเฟซอะ
อ้าว
น้องใจรักพี่อ้ำอะ
ฮะ จะกินนี่กิน
แป๊บเดียว กูเปลี่ยนสล็อตอาวุธก่อน อุ้ย
เอ้า แล้วเสร็จแล้ว
เล่นอาหาได้ไหมใช้ไซก้า
แล้วแต่ นี่เป็นการทดสอบระบบ
ตายเลย
War Clan ครับ อย่างที่ได้เกริ่นกันเอาไว้ มันคือว่า Clan Match แปดแปด
ใครจะ
นะครับ แต่เราจะเล่นแค่ สี่ต่อสี่ เท่านั้นนะครับ
แน่ครับ เอ้ยไฟฟ็อกปิดไงกูจะใช้ ไอ อี เล่นเฟซแล้วนะเว้ย
ติดเฟซไปเถอะไป
ไม่เอากูต้องคุยกับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
คนที่คุณก็รู้ว่าใครเฮ้ยไปแล้วเหรออย่าพึ่งดิ
เหมือน จะ เบอร์โบ ชิบหายแล้ว
ต้องรีบ แต่แพ้แต่ชนะมันก็ ดวงเราล้วนๆนะครับ
ชิบหาย แฮมเมอร์
แพ้ชนะมันเห็นผลแล้วแหละ Hammer Blow เนี่ย
เอาเต็ม ที่
Hammer Blow อะไรนะ ยิ่งเปิดเพลงเล่นด้วยแม่ง
แฮมเมอร์บ
เราเป็นฝ่ายเอ็น
ตายกู
อาร์ เอฟ นะครับ
อ้ามเลยคลิป พี พี เอส นั่นจะถ่ายใหม่ป่ะ
อะไรนะ
พี พี เอส อะ
เอ้ยอ้ามกูเข้าเข้าหน้าจอ ยู เอ ไม่ได้
รอโหลดภูมิอย่าอย่าเพิ่งตกใจ
ไม่มีนะ
โอเค เอางี้ภูมิภูมิเนิ่น เฮ้ยกูกับภูมิไปไปเออไอ้นายไอ้ภูมิไปหนึ่งกูไอ้เนิ่นไปสอง นี่ก็เป็นการ เล่นแนวกระชับ
นี่ก็เป็นการเล่นนี่ปัญญาอ่อนมากนะครับ
อะไรเราแค่
การยังไงดีวะ
เอ้ยกูต้องคุยเฟซแล้วอะไม่งั้นกู หายใจไม่ออก
พวกลงเอ้ยไอ้พวกฝั่งนู้นก็เคลื่อนที่ไวๆหน่อยดิกูบันทึกแบบนี้กูก็
อามจ๋าได้ยินไหมว่าเสียง
เชี่ยกูใส่ระเบิดมาลูกเดียวแต่ใส่สองสล็อตไงนะพ่อมึง
อามจ๋า
ปลดล็อกสล็อตระเบิดถาวร
เฮ้ย
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เย่
เฮ้ย
อะ
มาสองสองคนเป็นอย่างน้อย
ออม เฮ้ยไอ้บ้า โทษโทษ
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ พลาดพลาดผิดเองครับ
ภูมิอ้อมหลังเลยเข้าจากด้านหลังชนะมันได้ ฝั่งโน้นมันอออยู่ด้านหน้าไอ้นายถ่วงไว้แล้วยิงเก็บสาม
จริง
เยี่ยม
เฮ้ย มองไม่เห็น
พลาดนะภูมิเอ้ยอย่าอย่าอย่าตกใจเวลาลั่นกระสุน
การทำไม เนี่ยเราพลาดเองดันไปตกโดนที
ดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้ว
พลาด
เอ้ากลายเป็นพาราเฉยเลย
ไอ้เนิร์ไอ้เนิร์ไปหนึ่งกับภูมิเอ้ยไอ้เนิร์ไปสองกับภูมิกูกับไอ้นายจะอยู่หนึ่ง
เมื่อกี้จะเปลี่ยนเป็นไซก้าเหมือนเดิมกลายเป็นพารา
เฮ้ยเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาไปอีกทาง เฮ้ยไปดาวอีกทาง
ดูตรงรถเคนไว้ดูตรงรถเคนไว้ก็ดี
ทางออกหรือว่าทางไหนอะ
ตรงกลางที่อ้ำอยู่เนี่ย เฮ้ยไปดิไวๆ
ตรงไหนวะ
เฮ้ย ตรงนู้นคนละทางกันแล้วกลับไป
ไหนวะกูงง
เออ
เย
สอง
โด
ไม่ดับ
เนินหลังมาหลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งผ่าน ผ่าน
ดูให้เนินอยู่นะ
อุ้ย มีซุ่มมีซุ่มบาซ่าแถวแถวที่กูตายอ้ามซ้าย
เย
บะ
โด
ขอบคุณที่เตือนเออระวังมันจะไปประชนกันตรงนั้น
นั่นระวังระวัง
เต็มหัว
เนินกระเด็นเฮ้ยแว่นไฟสวยวะเนิน อยากได้
แว่นจะหมดแล้ว
เล่นเป็นทีมกว่าเรานะเว้ย
เราต้อง
กระจายไปตามที่บอกเมื่อกี้
นายรู้นะว่าตรงไหน
อ่ะไอ้นายไปอยู่สองกูอยู่ภูมิไอ้หนึ่งไอ้กูอยู่หนึ่งกับไอ้ภูมิ เฝ้าอีกด้านภูมิ
กูอยู่ภูมิหนึ่ง
มา มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านโอเคซิกซิกไอยูไอซิกทีนยูซากโคตรโคตรเลือดเหลือหนึ่งขีด
อ้ำเล่นพาราใช่ไหม
น่าอายถ้ามึงดูคลิปแล้วมึงจะรู้ว่ามันน่าอายขนาดไหน ทะลุกำแพงเข้าไปเออ ซีโฟตกซีโฟตกเติมมาคุ้มกัน
ซีโฟ ซีโฟ ซีโฟตกปุ่มอะไรวะ
เฝ้าคนละด้านเฝ้าคนละด้าน
เหลือคนเดียวบาซ่า เปิดแถวนี้
เข้าตรงนู้นไหม
เปิดเพลงไว้แม่งเศร้าเลยกู
มึงจะเปิดทำไม
เพราะอ่ะเฮ้ย
ทำทีมแพ้เพราะมึงอะ
น้องเล็กครับ
บาซ่ามันจะเข้าได้ทางสองทาง เนิ่นระวัง
ใช่
มาแล้วเฮ้ย ไปช่วยข้างหลังข้างหลังมันจะเก็บ
อุ้ย นั่นยิง เยี่ยม
เนินโหด ไม่โหดเงี้ยเนิน
แล้ว
กูไปเล่นกูไปเล่นเฟซต่อได้ไหมเนี่ย
คงยาก
เอ้ย
บอกว่าให้ไอ้ปื้มเข้าแทนไม่เชื่อ เจอใครวะไอ้อ้ำ
บาซ่าบาซ่าโดนฆ่าบาซ่าเก็บแล้วหนึ่งศพ ไม่มั่นใจว่าตรงนี้มีอีกหรือเปล่าภูมิอย่าเพิ่งออกมากูปาระเบิดเช็คเสียงก่อน
หลังหลัง
กระสุนกูหมดไอ้สัส หนึ่งไปหนึ่ง เข้าคนละทางเข้าคนละทาง
เฮ้ยนั่นน่ะ
เอาล่ะกูเป็นสไนแล้วนะ ระวังไอ้นายยิง wallbang เข้าไปยิง wallbang เข้าไปเช็คตามจุดที่มันอยู่
โอ้โหลูกทอง
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย ยังไม่เห็นเฮ้ย
อย่าใส่ลูกบอกแล้วอย่าใส่แล้ว
สิบสองนัดไม่ต้องรีบ reload
บอกแล้วอย่าใส่อย่ามีตำแหน่ง
สิบสองนัดอย่า reload พาราฆ่าได้สามศพเป็นอย่างน้อยสิบสองนัด
สิบสองศพว่าเอาหัว
เอาละ กระจายไปตามจุดที่บอกไว้ไอ้นายดูตรงนั้น นายอยู่ตรงนั้น คอยดูทางที่มันจะขึ้นมาเดี๋ยวเราจะดูทางด้านหน้าให้เอง
เฮ้ย
สองอ่ะ
สองตัว เฮ้ยภูมิเลิกใช้ใจกล้า
ว่ามันไปสองว่ะอ้ำ
Даем ориентировку на основную цель.
โอเค
ถ้าเข้าไว้นายนายคิดว่านายจะรอดไหม
ไม่รอด ฝีมือการ move shot ผมด้วยพารานั้นยังไม่ได้ อุ้ยนั่นไง
ไอ้นายเล่นพาราไม่เป็นจริงๆ
เบเนลี่เบเนลี่
แต่ว่าเล็งเล็งดีเนาะ
ตรงมุม ระวัง
ไม่ โอเค
เข้า
โอเค
อ้ามไปทางนู้นก็ได้
รอบหน้ารอบหน้าแห่เข้าใจปะ
แห่
เออ
จะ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 ไอ้นี่กันใช่ไหม
ภูมิไปหนึ่ง
จะรัสกันใช่ไหมเฮ้ยหนึ่ง
หนึ่งใช่ปะ
ระเบิดหนึ่งระเบิดหนึ่งเดี๋ยวดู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 ก่อนเดี๋ยวดูก่อน นั่นไง
ภูมินำกูภูมินำกูไปทีกูไม่กล้าออก
เฮ้ย อุ้ย นั่นอยู่อยู่ข้างในนั้นยิงไปเลยยิงตัวเดียว
โอ้ไอ้ห่ากูสไนบ้าเปล่า เดี๋ยวตายูคนเดียวตายู
โอ้ที เอ็ม พี
ตายูข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง ยิงได้โอ้ยัง จะเฮกันใช่ไหมอ้ำ
แห่
พอยแมนแล้ว
แห่หนึ่งแห่หนึ่งแห่หนึ่ง
เอ้าแห่ไม่ทัน
ก็เนี่ยแหละแหง
วิ่งแม่งสิ
มันอาจจะรู้แผนเราก็เป็นได้
ไม่ไหนอ่ะ นั่นไง
เดี๋ยวไปก่อน เฮ้ย
ตรงไหน
ข้างนอกข้างนอกพี่พี่พี่บอยข้างนอกข้างนอกดักไว้เลย
เห็นแล้วยิงไม่ได้มันไม่เข้าระยะ
โอเคโอเค
ไอ้พายุไปไหนแล้ว
รอ อย่าอ้วม
เอาเป็นฝ่ายได้เปรียบตอนเนี้ยอย่าอย่าผีผาม
ยังอยู่ยังอยู่
ระเบิด
เราเรา เฮ้ยเข้าแล้วตรงนั้นอ่ะ
ไอ้บ้าเอ
อีกประตู้
ย
เราเหลือซาก เราเหลือซากไงเลยไม่ได้ เฮ้ย เอาได้
Perfect kill
แค่ไหน
ไม่รอเวลาระเบิดเพื่อความเร้าใจวะ
กูตายก่อน
จะเฮ จะเฮอีกป่ะ
แม่งกูเดี๋ยวกูไปเล่นเฟซต่อจริงๆแล้วนะเว้ย
วิ่งรัวๆเลยพี่
มาชวนกูวอลแคนเนี่ย
What did you fucking fear, guys? We are Zerg Rush.
ไม่ต้องเดินแล้วรัดอะ
กระจายกำลังควบคุมพื้นที่
ไอ้นายอย่าอย่าไปไหนทั้งสิ้นอยู่นี่แหละ
ไม่ได้แบบ
กูว่าแล้วมันต้องซุ่ม กูเข้าไปซุ่มส่งกำลังกันละ
เฮ้ยเข้าสอง
ข้างล่างข้างล่างมีสอง เดี๋ยวหนึ่ง
เห็นมันมันเข้ามาบันไดไหนมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ดูมันนี้แมปไปให้บ่อยๆ แค่ไหนครับ
ปืนอะไรวะอ้ำ
เอ็ม พี เจ็ด Silencer
วู้ แห่ทางไหน
เอาไปเลยภูมิมาระเบิด
สองไหม
วิ่ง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 
จะแห่สองเหรอ
เพราะมันคิดว่าเราสลับด้านหรือเปล่าแต่ถ้ามันเดาถูกนั่นก็อีกเรื่องระวังกันด้วย
What did you fucking fear, guys?
มันอาจจะกระจายกำลังก็ได้ ทำไมเนิร์ดวิ่งช้ากว่ากูวะแปลก
ปืนหนัก
เฮ้ยกูแต่ง
ปืนกูก็พาราม
ยังไงยังไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
แต่งรถฟอร์มหน่อย
ว่าแล้วมันต้องดัก ในระวังมันซุ่มตรงไอ้นี่ได้ตรงผ้าเออ เจอ
กูไปฉี่ไม่ได้ไหมเนี่ย
เจอแล้ว
ตรงไหนตรงไหน ภูมิโอเคเลย
อ้าวตัวเดียว
เฮ้ยข้างหลังเข้าที่ใกล้ระเบิดแล้วภูมิเก็บภูมิเก็บมันแก้ระเบิดแล้ว ข้างบนฐานแก้
ระวัง
แก้แล้วแก้แล้ว
แกแล้วแกแล้วแกแล้ว
เฮ้ยปืน ลูกหมด
L O L
ปืนลูกหมด
อู้หู
ปืนลูก
อู้ <coughs> ตาพอดี
ลูก
โอ้ แน่ใจเหรอ มันจะเดาถูก
สองเว้ย
What is your fucking fear แล้วก็จะแพ้
เดี๋ยวแม่งรู้แผนเราไอ้สัส
ถ้ายังเล่นเป็นระบบอย่างเงี้ยก็ไหวอยู่
พอได้พอได้กูอยู่ข้างนอกนะเว้ย
เฮ้ยถอยเข้ามาข้างใน
เฮ้ยเสียงปืนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ได้ยินเสียงปืนใช่ปะล่ะ
นี่ไงนี่ไงทางทางไอ้นี่ทางทางจุดสปาวเลย
โอเค เปล่า เออ
อ้อมหนึ่ง
What the fuck? What the fuck? I don't understand
ถ้าเล่นอย่างเงี้ยได้ก็
เขาเล่นเป็น Team ไงมาพร้อมกันหมดเลย
anything yes man.
แสดงว่าอีกคนไม่อยู่มี เอ เอฟ เค หนึ่ง
จริงป่ะ
หรอ
เพราะกูเห็นมันอยู่กับที่อะแล้วกูยิงมันดีดขึ้นหัวไปเลยอะ
ไม่เว้ย เอ เอฟ เค มันอยู่กับที่
มาแล้วมาแล้วมา ปะทะมันเลยซีโฟตกเก็บไป
ก็
ขึ้นไปช่วยข้างบน
อุ้ย
อ่ะ
มากภูมิ แพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร
บูมเลยอีกสองตัวใจเย็น ไม่เป็นไร
มัน พลาดตั้งแต่วิ่งละหนึ่งหรือสอง
หนึ่งหรือสอง รอบสุดท้าย
หนึ่ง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 
ยังยังไม่รอบท้าย
โอเค
ไม่ใช่ลัชไม่ใช่ลัช อย่าลัช
รู้แล้ว
โอเค ระวัง
เนิน
เบาๆ
ฮะ
เดินไป ไม่มีอะไร
Requesting operation area reconnaissance. Roger. Primary target is here.
ไปสอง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  ย้ายกำลังพลไปสอง
เอ้ยมีมีมีคนอยู่สองเห็นป่ะ
มันมีคนตรงจุดสปาวหนึ่งอะระวังด้วยนะอ้ำ
มีคนอยู่อยู่สเปาแดงอะ
เข้าหลังไว้ด้วย
เดินต่อ นายฟอร์เด
เอ เอฟเคกู เอ เอฟ เค
ชิปเฮ้ย
ฮะ
ซีโฟ โคดเอาซีโฟเนี่ย ชิปอ่ะ ท่วงเวลาไว้
I'm coming back. Go go.
This is the primary target.
ไปเหลือหนึ่งนาที
อยู่ในบ้านเหล็ก บ้านบ้าน
หนึ่งนาทีห้าวิ
บ้านเหล็กสัตว์
ไม่ต้องรีบเหลือเฟือ
บ้านเหล็กสัตว์บ้านเหล็ก ระวังตรงนี้ไว้
เงียบๆนะ หวังชนะหน้าตาเนี้ย อย่าเพิ่งออกเดี๋ยวกูส่องกล้องก่อน
ไม่งั้นมัน
Charge. I need help.
เยี่ยมมาก
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วสองสองตัวสองตัวด้าน
Move in a closed formation.
โอ้ไม่ทันโทษ
Charge set.
อ้ำอ้ำบอกว่ามันมาบอกว่า
ข้างหลัง
โอเคชนะ
เย้โอ้ ชนะใน รอบ
Nice para guys
ชนะชนะ demo ไอ้สัส
จบกันไปเจ็ดห้า ทำมาได้อย่างงี้อุ้ยสองพันยูโรเว้ย
เฮ้ย
ได้เหรียญสองพันยูโร
สองพันยูโร ไอ้สัส
Special Ops
เอ๊ะ
กูมีตังค์หยอดแคปแล้วสักที่ไหนละสองหมื่นเป๊ะ
อะไรเนี่ย auto match bonus ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โหมึงดู มึงดูค่าแต่ละอย่างขึ้นดิ อย่างคุ้มอ่ะมึงเอ้ย
คุ้มคุ้ม
อุ้ยยูโร instant ยูโรสองพันอ่ะพ่อมึง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Clan point bonus
ก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปการ War Clan ของ Aria Company versus First Thailand นะครับ กับการทดสอบระบบ War Clanning นะครับ
อย่าลืมไปซุ่ม
ก็ <laughs> ขอ
เอ้ยเอาปืน
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ